มันมาอยู่จังซี่ตั๊วนี่ เห็ด เห็ดมันมาอยู่จังซี่ติพี่น้อง ว้าย เห็ดมันอยู่จังซี่ นี่พี่น้อง เห็ดมันมาอยู่จังซี่ อุ้ย มันเป็นเห็ดจังซี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้ามาป่าเห็ดคือเก่า เข้ามาป่าเห็ดคือเก่ามื้อนี้ บ่แดด ฝนตกมื้อคืนนี่ บ่แดด ก็มันฮ้อนอ้าว บัดนี้สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้า ถ้าเบิ่งมันสิมีบ่ ป่ามันเคยออก เข้ามารอบสองจ้า รอบแรกบ่ได้ ได้ห้าหกดอก รอบนี้สิมีบ่ เป็นตามีคักพี่น้อง บ่เห็น บ่มี ไปถอยไปเบิ่งเบิ่งใหม่ มันฮอด ฝนตกลงมา ได้ 3-4 มื้อเป็นเอาๆ ก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ด มันเคยมี หม่องมันเคยมี มันก็สิมีบ่ มาพี่น้อง บาดมาหาเบิ่ง แต่เก่ามันมีนำมื้อนี้ซั่นเด้ อุ๊ย นั่น เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว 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 อุ้ย คนมาบ่ฮอดบ่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง มีเท่านี้ มีสองดอกนี่บ่ มาเลาะเบิ่ง นี่จ้ะ โอ้ย คือบ่มีเนาะ มีเท่านี้เนาะ โอ้ย ดอกน้อยมันแม่จ้ะ นี่ดอกน้อยหนึ่ง นี่ดอกน้อยหนึ่ง เอาไว้ ปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ บ่เอา มีอีกบ่ ได้สองดอก ได้สองดอกเท่านี้บ่ บ่มี เอาไปมีเท่านี้ ดอกพี่น้อง ขายาวๆ บ่แม่นน้ำสิท่วมบ่พี่น้อง โอ้ย พุ้นดอกหนึ่งอยู่เทิงๆ พุ้นจ้ะ ดอกน้อยแท้ มันสิบินไปเอาได้บ่น้อบาด พุ้น พุ้น ปีนขึ้นไปเอาได้บ่พี่น้อง คือขึ้นมาอยู่เลิกแท้ อยู่ในแท้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ลง ลง หมุน โอ้ย หมุนแฮงพี่น้องเอ้ย หมุน หมุนหา ไปเบิ่งอีกจ้ะ หามันมี หามันมีเนาะ หามันมีเห็ด อุ้ย นั่นดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง หกหมุนเด้อพี่น้องเด้อ หมุนเด้อจ้ะ ดีดีดี คนบ่เห็น พี่น้อง เข้ามารอบสองเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหามันเหลือตาคน นี่เป็นเห็ดดอกงวงมันจ้ะ เป็นเห็ดดอกงวง เป็นเห็ดงวงมัน ได้สามดอกสี่ดอกจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ไปเบิ่งต่อ ไปเบิ่งนำกันต่อจ้า มาจ้า มาไปเบิ่งต่อบัด มาเบิ่ง ไปหาเบิ่ง หม่องมันเคยเกิด อุ้ย นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันสิบ่ออกอยู่บ่ พี่น้องจ้า มันอยู่ฮกฮกพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ฮกฮก นี่ไง เอ๊ะ มีอีกพี่น้อง มาเบิ่งหานำกันอีกเด้อพี่น้องมา มาหาเบิ่งซอยกันอีก สิมีบ่ อู้ ดอกนี่เหยียบแล้วพี่น้อง เหยียบเป๊ะโลด นี่พี่น้องเหยียบ โอ้โห เนี่ยสิ มันเกิดอยู่จังซี่เนาะ เหยียบผักแล้วพี่น้อง นี่จ้า เนี่ย นี่ หักเปเล็บเสียบเหยียบ เอ้ย มันต่อไปจ้ะพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่ง พี่น้อง นี่ล่ะจ้าพุ่น มันมาอยู่จังซี่ตัวนี้ เห็ด เห็ดมันมาอยู่จังซี่ติพี่น้อง ว้าย เห็ดมันอยู่จังซี่ นี่พี่น้อง เห็ดมันมาอยู่จังซี่ อุ้ย มันเห็ดจังซี่พี่น้อง นี่ อุ๊ย มาหักซ้ำพี่น้อง มื้อนี้ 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 หัก หักเลย ใส่ละมีอีกบ่ มีอีกบ่ บ่มีแล้วพี่น้อง ออนซอนแท้ ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ มีอีกบ่ หาเด้พี่น้อง หม่น หม่นหา ไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งหั้นอีกกัน หากมันมี โอ้ย บ่แดดเด้พี่น้อง นี่ บ่แดดเด้จ้ะ นี่อ่อง นี่บ่มี มันมีบ่ โอ้ย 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 มันบ่มี คือสิเบิดแล้วล่ะจ้ะ คือสิเบิดแล้วล่ะ ส่องไสก็บ่มีแล้ว ส่องไสก็บ่มี คือสิเบิดแล้วล่ะจ้ะ บ่มี ไปจ้าบาดนี้ ไปเบิ่งต่อ ไปเบิ่งนำกันต่อจ้า นี่จ้า ปุ่มมันเคยมี มาหาต่อ มาหาต่อจ้า เป็นตามีว่าซั่นเนาะ เป็นตามีก็บ่มีเนาะ อุ๊ย มาอีกจ้า มาอีก หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก นี่ดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เป็นจั่งซี้เนาะ นี่จ้ะ ไปอีก นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง พี่น้อง มีบ่ไหม โอ้ย ตาย ตาย หาเบิ่งกันนะ มีบ่ นี่ สองดอก นี่ นี่ พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง กะต่ากัน หมุนหา มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 พี่น้อง ตอนซ้อนบ่ พุ้น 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 นี่ พี่น้อง ตอนซ้อนบ่ ได้ 10 ดอกหม่องนี้ ไปต่อจ้า พี่น้อง มาไปต่อ มาไปเบิ่งนำกันต่อ ไป ออกไปทางพุ้น มาไปเบิ่งนำกันต่อ มันสิพ้ออีกบ่ ไปจ้า ไปต่อ ไปจ้า มาจ้า บาดทีนี้ฮอดทางออกเมือแล้ว มา เก็บไป นี่ ทางออกเมือ มีบ่ หม่องมันเคยมี นี่ดอกหนึ่งจ้ะ มันเคยออก มันก็ออกจ้ะ แต่ว่ามันออกบ่ทันหลายอยู่ มันเพิ่งออก มันเพิ่งออก มันออกบ่ทันหลาย บ่ทันมี มีดอกเดียว แสดงว่าเขาเจ้าได้คู่มันไปแล้ว แต่เก่าเห็ดมันออก มันสิออกเป็นคู่เด้อจ้ะ แสดงว่าเขาเจ้าได้คู่มันไปแล้ว เคยเอาอยู่นี่ แต่มาถ่ายพี่น้องเบิ่งหน่อยบ่ มันเคยออก มันก็บ่ออก มันก็บ่ทันออก หมดแล้วจ้ะ ได้ดอกเดียว มันสิออกเมือ สิออกเมือแล้วฮ้อน สวยมาแล้วฮ้อน บ่เป็นตาอยู่ เป็นตามี ตามี ไปจ้า ออกเมือหารถ ได้ดอกเดียวปิดท้าย มันคือบ่มีอีกบ่ มีดอกเดียว นี่รถเฮา ออกเมือ นี่ ฮ้อนแล้ว นี่รถ นี่ก็ นี่ป่า นั่นป่าเข้าไปเบิ่งเก็บเห็ด นี่ก็เข้าไปเก็บเห็ด นี่เลยจ้า มื้อนี้ มารอบสอง รอบแรกบ่ได้ หาจั่งใดก็บ่ได้ บัดเลยมาคอยใจเย็นๆ หา นี่ ได้หลายอยู่จ้า ได้บางโลกว่านี่ล่ะ ได้บางโลกว่านี่ล่ะจ้ะ ดอกมันก็พองามๆ นี่แหละจ้ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า สิออกเมือแล้ว มาเบิ่งนำกันคลิปใหม่ต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ